สวัสดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วกับบ่าวบรรลุครับ ช่วงตอนแลงครับ ของวันพฤหัสที่ 17 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 5 โมงครึ่งพี่น้อง ตะเว็นเริ่มลงแล้วครับ แดดอ่อนแล้ว แลงนี้อากาศดีอยู่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศตอนแลงครับ ข้าวก็เริ่มถอกขึ้นแล้วครับ หวิดอาทิตย์นี้พอดีแหละครับ ถอกหมดเลย ออกพรรษาแล้วพี่น้องมื้อนี้ ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว เบิ่งพี่น้อง โผล่ขึ้นหลายแล้ว แลงนี้อากาศดีพี่น้องเอ้ย บ่าวบรรลุพาเลาะอีกละ แต่ซุมื้อมีหมอกลง มื้อนี้ทันมีครับ เวลาอยู่นี่กะ 5 โมงครึ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ อากาศช่วงนี้ดีครับ ปลายฝนต้นหนาวพี่น้องเอ้ย ลงกินน้ำพี่น้อง คือลงกินน้ำแท้ มีลมเย็นวอยๆ แน่ครับ แลงนี่ แต่เก่าน้ำหมอกลงแล้วครับ 5 โมงครึ่งสิ 6 โมง แต่ว่าแลงนี่บ่มีครับ ทันมีอยู่น้ำหมอก ตะเว็นกำลังสิลับลงขอบฟ้าครับ บ่าวบรรลุพาเลาะ คาดว่าหมดอาทิตย์นี้แหละครับ ถอกหมดแท้ข้าว เบิ่งบรรยากาศไปกับบ่าวบรรลุครับ บรรยากาศพี่น้อง กับบ่าวบรรลุพาเลาะนำท่งนำท่าครับ ฝากแหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อครับ ช่องบ่าวบรรลุตากแดดครับ ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นแล้วครับ 420 แล้วครับ เพิ่มขึ้นมื้อละคนสองคนอยู่ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดครับ ก็สิถ่ายบรรยากาศตอนเช้าตอนแลง นำท่งนำท่าให้พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับแลงนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสที่ 17 ครับ เวลาอยู่นี่ก็ 17 นาฬิกา 30 นาทีครับพี่น้อง อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ กับบรรยากาศ ตะเว็นกำลังตกดินครับ ภาพก็สิสั่นแหน่เด้อพี่น้อง มืออ่อน ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยครับ บอกบ่าวบรรลุเนี่ย แนะนำแหน่ครับ ว่าให้เป็นจั่งใด ภาพชัดบ่ ติชมได้ครับ ก็สิถ่ายบรรยากาศตอนเช้าตอนแลงให้เบิ่งครับ การเปลี่ยนแปลงของแต่ละมื้อครับ มือสั่นพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็โหลดคลิปยากครับ เบิ่งบรรยากาศครับ ฝากแหน่เด้อครับ ฝากช่องบ่าวบรรลุตากแดดแหน่เด้อครับเด้อ ติดตามให้แหน่ครับ ก็ติดตามเพิ่มขึ้นก็ขอบคุณเพิ่นเข้ามาเบิ่งครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่ติดตาม ที่ถ่ายบรรยากาศจั่งซี้แหละครับ เบิ่งเพิ่นถอกข้าวเพิ่นถอกครับพี่น้อง เบิ่งเพิ่นถอก มื้อนี้งามหลายร่มแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ